ลองจินตนาการนะครับ ว่าคุณตื่นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วทุกอย่างดูปกติ จนคุณหยิบมือถือขึ้นมา เปิดแอปธนาคาร แล้วหน้าจอกลับหมุนค้างเหมือนโลกหยุดหายใจ คุณเดินไปเปิดไฟ แต่ไฟไม่ติด คุณมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นทั้งเมืองมืดเงียบ รถติดสนิท สัญญาณโทรศัพท์ล่ม ทีวีไม่มีภาพ โรงพยาบาลเริ่มใช้เครื่องปั่นไฟ ผู้คนเริ่มตื่นตระหนก แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ได้อยู่บนถนน แต่อยู่ในห้องควบคุมของประเทศ เมื่อจอเรดาร์ที่ควรปกป้องฟ้าไทย กลายเป็นหน้าจอว่างเปล่า ราวกับมีใครบางคน ปิดตา เราไว้จากอีกซีกโลก นี่ไม่ใช่ฉากหนังไซไฟครับ นี่คือสงครามเงียบ ที่ไม่ต้องยิงปืนสักนัด แต่สามารถทำให้เมืองทั้งเมืองชะงัก และทำให้อาวุธแพงที่สุด กลายเป็นเศษเหล็กในพริบตา คำถามคือ ถ้าวันนี้เกิดขึ้นจริง เราพร้อมแค่ไหน มีคนเตือนว่าระบบสำคัญจำนวนมากของไทย ยังเสี่ยงเกินกว่าที่เราคิด และบทเรียนเลือดจาก ukraine กำลังตะโกนเตือนเราอยู่ตอนนี้ ลองมองรอบตัวคุณตอนนี้ครับ สิ่งที่เราเรียกว่าความมั่นคง มันไม่ได้อยู่แค่ในค่ายทหาร หรืออยู่บนเรือรบลำใหญ่ แต่มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราหยิบใช้ทุกวัน ตั้งแต่แอปธนาคาร บัตรโดยสาร รถไฟฟ้า กล้องวงจรปิด หน้าเคาน์เตอร์ร้านสะดวกซื้อ ไปจนถึงระบบจราจรที่คุมไฟแดงทั้งเมือง เราชินกับความสะดวก จนลืมถามคำถามง่ายๆว่า ถ้าความสะดวกนั้นถูก ดึงปลั๊ก พร้อมกัน จะเกิดอะไรขึ้น ภาพที่น่ากลัวคือมันไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการระเบิดเลยครับ มันเริ่มจากความเงียบ เริ่มจากความช้า แอปค้าง เว็บไซต์ล่ม สายด่วนติดต่อไม่ได้ แล้วความวุ่นวายจะค่อยๆ ลามเหมือนไฟที่ไม่มีควัน ผู้คนจะแห่ถอนเงิน รถติดเพราะไฟจราจรดับ โรงงานหยุด เครื่องปั่นไฟเริ่มทำงาน โรงพยาบาลเริ่มประหยัดพลังงาน และในเวลาเดียวกัน ข้อมูลสำคัญของประเทศ อาจถูกดูดออกไปเหมือนน้ำซึมจากรอยร้าวเล็กๆ หลายคนยังคิดว่าเรื่องไซเบอร์เป็นเรื่องของฝ่ายไอที เป็นเรื่องของเด็กคอม เป็นเรื่องของรหัสผ่านกับไวรัสในคอมบ้าน แต่ในโลกจริง ไซเบอร์คือเส้นเลือดของรัฐ คือการสื่อสารของกองทัพ คือระบบนำร่อง คือเรดาร์ คือคลังยุทโธปกรณ์ คือคำสั่งที่ต้องไปถึงหน่วยหน้าในวินาทีเดียว ถ้าเส้นเลือดนี้ถูกบีบ ประเทศจะอ่อนแรงโดยไม่เห็นศัตรูแม้แต่เงา แล้วทำไมผู้เชี่ยวชาญถึงกล้าพูดว่า ระบบสำคัญจำนวนมากของไทย ยังยืนอยู่บนปากเหว และบางช่องโหว่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด คำตอบอยู่ที่ตัวเลขหนึ่งที่สะเทือนกว่ากระสุน นั่นคือตัวเลข เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์มันมาจากไหน และมันกำลังบอกอะไรเรา ตัวเลข เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่คนพูดกันจนสะเทือนใจ มันไม่ได้แปลว่าคนไทย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์กำลังจะโดนแฮกพรุ่งนี้นะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนว่า ระบบสำคัญจำนวนมาก ยังมีช่องโหว่ในระดับที่คนร้ายใช้ประโยชน์ได้ง่ายเกินไป รายงานความมั่นคงไซเบอร์ระดับโลกหลายฉบับชี้ไปทางเดียวกันว่า องค์กรจำนวนมากยังพึ่งพาโครงสร้างเดิมๆ เครื่องเดิมๆ ความคิดเดิมๆ และความมั่นใจแบบเดิมๆว่า เดี๋ยวก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ปัญหามันไม่ใช่เราไม่มีอุปกรณ์แพงครับ แต่เราไม่มีวินัยและระบบป้องกันที่ต่อเนื่อง พอ ลองคิดตามนะครับ ต่อให้คุณมีกำแพงหน้าบ้านเป็นเหล็กกล้า แต่ถ้าประตูหลังเป็นไม้ผุแถมยังไม่ล็อกกุญแจ คุณก็ปลอดภัยแค่ในจินตนาการ ช่องโหว่ที่เจอบ่อยคือ ระบบปฏิบัติการที่หมดอายุแล้วแต่ยังใช้อยู่ รหัสผ่านที่เดาง่าย การให้สิทธิ์เข้าถึงมากเกินจำเป็น การไม่แยกเครือข่ายสำคัญออกจากเครือข่ายทั่วไป การสำรองข้อมูลที่ไม่เคยทดสอบจริง และการอัปเดต patch ที่ช้าจนคนร้ายเข้ามานั่งรอได้สบายๆ ที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือหลายหน่วยงานยังต้องพึ่งพาผู้ผลิตต่างประเทศแทบทั้งหมด ซอฟต์แวร์บางตัวต้องเปิดช่องทางให้ support จากระยะไกล ฮาร์ดแวร์บางชิ้นต้องใช้เฟิร์มแวร์ที่เราไม่เคยเห็นไส้ใน แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า ไม่มีประตูที่ใครบางคน เก็บกุญแจสำรองไว้ ตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อของเข้าประเทศ และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่สงครามเงียบมันน่ากลัว เพราะศัตรูไม่ต้องข้ามพรมแดน ไม่ต้องส่งทหารมาแม้แต่คนเดียว แค่หาช่องที่เราเผลอ แล้วบิดสวิตช์ในจังหวะที่เราคาดไม่ถึง บทเรียนที่ทำให้โลกทั้งใบขนลุกที่สุด เกิดขึ้นจริงมาแล้วที่ ukraine และมันเริ่มจากปลายนิ้วเหมือนกัน ukraine เคยคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นไปไม่ได้ครับ ประเทศที่มีทหาร มีรถถัง มีแนวป้องกัน มีระบบรัฐที่ทำงานจริง จะถูกทำให้มืดทั้งเมืองด้วยคอมพิวเตอร์ได้ยังไง แต่แล้วคืนหนึ่งมันก็เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่เพราะพายุ ไม่ใช่เพราะสายไฟขาด ไม่ใช่เพราะเครื่องจักรพัง แต่มันคือการโจมตีทางไซเบอร์ ที่ถูกวางแผนอย่างใจเย็น เหมือนนักล่าที่ค่อยๆเดินเข้ามาในบ้านทีละก้าว โดยที่คนในบ้านยังยิ้มทักทายอยู่เลย ทุกอย่างเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ดูไม่อันตราย อีเมลหนึ่งฉบับ ไฟล์แนบหนึ่งไฟล์ ลิงก์หนึ่งลิงก์ พนักงานบางคนคลิกเพราะคิดว่าเป็นงานด่วน เป็นเอกสารปกติ แล้วประตูบานแรกก็เปิดให้ผู้บุกรุกเข้าไปอยู่ในระบบเงียบๆ นานเป็นเดือน นานพอที่จะเรียนรู้ว่าใครคือคนควบคุมสวิตช์ ใครคือคนเฝ้าหน้าจอ และจุดไหนคือหัวใจของเครือข่ายไฟฟ้า จากนั้นในวันและเวลาที่เลือกไว้ พวกเขาก็ลงมือเหมือนกดปุ่มในเกม แต่เกมนี้คือชีวิตจริง หน้าจอของเจ้าหน้าที่ถูกยึด เมาส์ขยับเอง คำสั่งถูกพิมพ์เอง และสวิตช์ไฟฟ้าถูกคลิกปิดต่อหน้าต่อตา เจ้าหน้าที่ตัวจริงทำได้แค่นั่งดู เพราะสิทธิ์ในระบบถูกแย่งไปแล้ว เหมือนมีใครสวมถุงมือแล้วจับมือคุณให้กดปิดไฟบ้านตัวเอง ความโหดร้ายไม่ใช่แค่การดับไฟครับ แต่คือการทำให้การแก้ไขช้าลง เขาตัดช่องทางสื่อสาร ทำให้ศูนย์รับแจ้งเหตุล่ม ทำให้คนโทรเข้าไม่ได้ ทำให้เกิดความสับสนทั่วเมือง และในบางจุดเขายังทิ้งสิ่งสกปรกไว้ในระบบ เหมือนฝังระเบิดเวลา ให้แม้ไฟจะกลับมา แต่ความไว้ใจไม่กลับมาอีก บทเรียนของ ukraine เจ็บปวดตรงนี้ครับ ประเทศไม่ได้แพ้เพราะไม่มีอาวุธ แต่แพ้เพราะเชื่อว่าเทคโนโลยีจะทำงานให้เสมอ แล้วลืมถามว่า ถ้าเทคโนโลยีถูกยึดโดยคนอื่นล่ะ เราจะเหลืออะไร และถ้าเขาดับไฟได้ทั้งเมือง คุณคิดว่าเขาจะทำให้เรดาร์มืด ทำให้การสื่อสารกองทัพเงียบ ทำให้ระบบอาวุธใหม่ๆ กลายเป็นของตั้งโชว์ได้ไหม ลองขยับภาพจากเมืองมืดไปที่สนามรบครับ ในสงครามสมัยก่อน ถ้าคุณอยากหยุดกองทัพ คุณต้องทำลายรถถัง ต้องระเบิดสะพาน ต้องยึดสนามบิน แต่ในสงครามเงียบ คุณแค่ทำให้กองทัพ ตาบอด และหูหนวก ก็พอถ้าวันหนึ่งเรดาร์เฝ้าระวังของเราดับพร้อมกัน ระบบสื่อสารติดขัดพร้อมกัน ดาวเทียมนำร่องถูกกวนสัญญาณพร้อมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาวุธที่ทันสมัยที่สุด จะกลายเป็นอาวุธที่สับสนที่สุด เครื่องบินอาจบินได้ แต่ไม่รู้ว่าเป้าหมายจริงอยู่ตรงไหน หน่วยภาคพื้นอาจเคลื่อนที่ได้ แต่แผนที่ในจออาจถูกบิดให้พาไปผิดทาง และคำสั่งที่ควรไปถึงแนวหน้าในเสี้ยววินาที อาจถูกหน่วงให้ช้าจนทุกอย่างพังเป็นโดมิโน สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ อาวุธยุคใหม่ไม่ได้แพ้เพราะเหล็กบางครับ มันแพ้เพราะข้อมูลถูกทำให้ไม่น่าเชื่อถือ ถ้าแฮกเกอร์สอดแทรกข้อมูลปลอมเข้าไปในระบบเตือนภัย ทำให้เรามองเห็นศัตรูในตำแหน่งที่ไม่มีจริง หรือทำให้เราไม่เห็นศัตรูที่กำลังเข้ามาจริง ๆ นั่นเท่ากับเขาไม่ได้แค่ปิดตาเรา แต่เขากำลังจับมือเราให้ยิงพลาดเอง แล้วคุณจะรู้สึกยังไง ถ้ารถถังที่ราคาเท่ากับงบทั้งตำบล ถูกสั่งให้หยุดทำงาน เพราะมีใครบางคนจากระยะไกลกดคำสั่งเดียว หรือถ้าระบบซ่อมบำรุงที่ผูกกับซอฟต์แวร์ภายนอก ถูกตัดสิทธิ์ อะไหล่มาไม่ได้ อัปเดตไม่ได้ จนของที่ควรเป็นโล่ กลายเป็นภาระ นี่แหละครับที่ทำให้ของแพงที่สุด อาจเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุด เพราะในโลกไซเบอร์ คนที่ถือกุญแจของซอฟต์แวร์ ไม่จำเป็นต้องถือปืนเลย แล้วคำถามที่เจ็บที่สุดคือ กุญแจนั้นอยู่ในมือใคร และเราแจกกุญแจสำรองของบ้านเราไปกี่ดอกแล้ว โดยไม่รู้ตัว ความจริงที่เจ็บปวดคือ กับดักมันไม่ได้เริ่มจากการไม่มีอาวุธ แต่มันเริ่มจากการมีอาวุธ เยอะเกินไป จากหลายค่าย หลายระบบ หลายมาตรฐาน จนเรากลายเป็นคนเก่งเรื่องประกอบร่าง แต่ไม่เคยเป็นเจ้าของหัวใจของมันจริง ๆ เราภูมิใจว่าเราซื้อได้จากหลายประเทศ กระจายความเสี่ยง ไม่ผูกขาด แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันเหมือนเราสร้างบ้านหลังเดียว แล้วยอมให้ช่างจากหลายเมืองมาทำประตูคนละบาน และแต่ละคนก็เก็บกุญแจสำรองของบานตัวเองไว้ ลองคิดตามนะครับ วันหนึ่งถ้าเกิดความขัดแย้งทางการเมือง หรือผลประโยชน์ชนกัน สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดอาจไม่ใช่กระสุน แต่มันคือคำว่า ไม่ support ไม่ส่งอัปเดต ไม่ปล่อย patch ไม่ขายอะไหล่ ไม่ต่อสัญญา หรือหนักกว่านั้น คือการสั่งปิดระบบบางอย่างจากระยะไกล ผ่านช่องทางที่เรามองไม่เห็น เพราะซอฟต์แวร์บางชิ้นไม่ได้ถูกสร้างโดยเรา คู่มือบางส่วนเราไม่ได้ถืออยู่คนเดียว และชิ้นส่วนบางอย่างถูกออกแบบให้ต้องพึ่งผู้ผลิตตลอดอายุการใช้งาน นี่คือการคว่ำบาตรแบบดิจิทัลครับ เจ็บกว่าแบบการค้า เพราะมันตีตรงระบบประสาทของประเทศ ต่อให้เรามีรถถัง มีเครื่องบิน มีเรือ แต่ถ้าระบบควบคุม การสื่อสาร การระบุเป้าหมาย การซ่อมบำรุง หรือแม้แต่การยืนยันตัวตน ถูกตัดขาด เราจะเหมือนนักมวยที่กล้ามใหญ่ แต่ถูกปิดตา ผูกมือ แล้วถูกบอกให้ขึ้นเวที และที่น่ากลัวคือ เรามักไม่รู้ว่าจุดไหนคือคอขวด จนกว่าจะถึงวันที่โดนบีบจริง ๆ เพราะในยามสงบ ทุกอย่างดูทำงานดี เราเลยเชื่อว่าเราปลอดภัย แต่สงครามเงียบไม่รอให้คุณพร้อมครับ มันรอแค่ให้คุณเผลอ และบางครั้ง ช่องโหว่ที่พาศัตรูเข้ามา ไม่ได้อยู่ในศูนย์บัญชาการใหญ่โตเลย แต่อยู่ในมือของทหารคนหนึ่ง อยู่ในโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง อยู่ในโพสต์เดียวที่คิดว่าไม่มีพิษภัย ลองนึกภาพทหารคนหนึ่งครับ เขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายประเทศ เขาแค่อยากอวดแฟนว่า วันนี้ฝึกหนักมาก อยากลงคลิปสั้นๆ ให้คนกดไลค์ เขาหยิบมือถือขึ้นมา ถ่ายมุมเท่ๆของเพื่อนร่วมหน่วย ถ่ายรถที่จอดเรียงอยู่ ถ่ายฉากหลังที่ดูเหมือนกำแพงธรรมดา แล้วกดโพสต์ลง TikTok พร้อมแคปชั่นขำๆ และเช็คอินให้ดูเท่ นาทีนั้นเอง เขาอาจกำลังส่งบัตรเชิญให้ศัตรู โดยไม่รู้ตัว เพราะในสงครามยุคนี้ ศัตรูไม่จำเป็นต้องมีดาวเทียมราคาแพงเสมอไปครับ บางครั้งเขาใช้แค่สิ่งที่เราโพสต์เอง ใช้ Facebook ใช้ TikTok ใช้ ไอ จี ใช้ภาพที่ดูไม่มีอะไร แล้วค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์เป็นแผนที่จริง เขาดูเงาของตึกเพื่อเดาทิศทางแดด เขาดูเสียงในคลิปเพื่อจับว่ามีสนามยิง หรือมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เขาดูป้ายทะเบียนรถ ดูเลขบนเสา ดูสัญลักษณ์หน่วย ดูรูปแบบพื้นถนน และที่อันตรายที่สุดคือข้อมูลพิกัดที่ติดมากับภาพโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณไม่ปิดมัน มันจะอยู่ตรงนั้นเสมอ เหมือนคุณติดป้ายบอกทางให้คนแปลกหน้าเดินเข้ามาหาคุณ บทเรียนจาก ukraine ทำให้โลกเห็นแล้วครับว่า OSINT หรือการสืบข้อมูลจากสิ่งเปิดเผย สามารถเปลี่ยนโพสต์ธรรมดาให้กลายเป็นเป้าหมายทางทหารได้จริง ต่อให้ฐานทัพพรางดีแค่ไหน ถ้ามีคนในฐานทัพเปิดเผยเอง ทุกอย่างก็พัง และประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้โซเชียลหนักมาก ถ้าทหารของเรายังไม่มีวินัยไซเบอร์ ต่อให้มีอาวุธล้ำสมัยที่สุด ก็เหมือนเราเอาโล่ไปแขวนไว้หน้าบ้าน แต่เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ทั้งคืน และเรื่องน่ากลัวไม่ได้หยุดแค่การเช็คอินครับ เพราะยังมีม้าไม้เมืองทรอยที่ซ่อนอยู่ในอุปกรณ์ราคาถูก ที่เราใช้กันทุกวันกำลังมองเราอยู่เงียบๆ ม้าไม้เมืองทรอยในยุคดิจิทัล ไม่ได้มาในรูปทหารไม้ตัวโต แต่มันมาในรูปของของใช้ที่ดูไม่มีพิษภัยที่สุดครับ กล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง เราเตอร์ราคาถูกตัวหนึ่ง เครื่องพิมพ์ในสำนักงาน เซิร์ฟเวอร์มือสอง หรือแม้แต่แฟลชไดรฟ์ที่ใครสักคนฝากไว้บนโต๊ะ ทุกอย่างสามารถกลายเป็น ประตูหลัง ได้ ถ้าข้างในมีชิป เฟิร์มแวร์ หรือโค้ดที่เราไม่เคยตรวจสอบจริง ๆ ลองนึกภาพนะครับ หน่วยงานหนึ่งต้องรีบติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย จัดซื้อให้ทันงบให้ทันเวลา เลือกของที่ถูกที่สุด ส่งของเร็วที่สุด แล้วบอกตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยอัปเดตทีหลัง แต่ในโลกของสายลับ ไม่มีคำว่าเดี๋ยวครับ เพราะแค่ชิปตัวเล็กๆ ที่ถูกฝังไว้ในบอร์ด มันอาจไม่ต้องทำอะไรหวือหวาเลย มันแค่ ฟัง เงียบๆ ว่าเราพูดอะไร ส่งแพ็กเกจข้อมูลออกไปเป็นช่วงๆ ในเวลาที่ไม่มีใครสังเกต หรือเปิดช่องทางให้ใครบางคนเข้ามาได้ตอนกลางคืน โดยระบบมองว่าเป็นการเชื่อมต่อปกติ สิ่งที่น่าขนลุกคือ ต่อให้คุณมีซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสดีแค่ไหน ถ้าภัยมันอยู่ในระดับฮาร์ดแวร์หรือเฟิร์มแวร์ ซอฟต์แวร์ก็อาจมองไม่เห็นครับ มันเหมือนคุณล็อกประตูบ้านแน่นหนา แต่มีคนซ่อนรูเล็กๆ ไว้ในผนังตั้งแต่ตอนสร้างบ้าน และรูนั้นต่อสายตรงออกไปนอกบ้าน โดยเจ้าของบ้านไม่รู้เลยว่าใครแอบมองอยู่ นี่แหละครับคือความเสี่ยงของ supply chain เราซื้อของจากหลายแหล่ง หลายประเทศ หลายบริษัท ชิ้นหนึ่งประกอบด้วยชิ้นย่อยอีกเป็นสิบ เป็นร้อย แล้วเรามั่นใจได้แค่ไหนว่าไม่มีชิ้นไหนถูกแตะต้องระหว่างทาง ถ้าวันหนึ่งมีคนใช้ของราคาถูกเหล่านี้เป็นสะพาน กระโดดเข้าไปหาเครือข่ายสำคัญของเรา จากกล้องวงจรปิดไปถึงห้องประชุมลับ จากเครื่องคอมธรรมดาไปถึงระบบควบคุมยุทโธปกรณ์ วันนั้นเราจะรู้ตัวตอนที่สายเกินไปหรือเปล่า ถ้าถามว่าทางรอดของไทยคืออะไร ผมอยากให้คุณตัดภาพความคิดเดิมออกก่อนครับ ทางรอดไม่ใช่การรีบไปซื้ออาวุธเพิ่ม ไม่ใช่การเพิ่มจำนวนเรือรถถัง หรือเครื่องบินให้เต็มอู่เต็มลาน แต่คือการสร้างคนและสร้างระบบ ที่ทำให้อาวุธทุกชิ้นของเรายังทำงานได้ในวันที่โลก ทั้งใบพยายามปิดสวิตช์ใส่เรา กองทัพไซเบอร์ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ทีมไอทีที่คอยแก้คอมพังนะครับ แต่มันคือหน่วยรบ ที่มีภารกิจชัด มีอำนาจตัดสินใจชัด และมีความเร็วเท่าศัตรู หน่วยนี้ต้องมีทั้งหมวกขาวที่ป้องกัน มีทีมเฝ้าระวังตลอดเวลา มีศูนย์ปฏิบัติการที่เห็นภาพรวมแบบเรียลไทม์ และที่สำคัญคือมีทีมที่ทำหน้าที่เหมือนศัตรูจำลอง เพื่อเจาะระบบของเราเอง ก่อนที่ศัตรูจริงจะเจาะได้ นี่คือแนวคิดที่เรียกว่าให้ทีมแดงทดสอบทีมฟ้า ไม่ใช่เพื่อจับผิด แต่เพื่อให้เรารู้จุดอ่อนก่อนโดนแทงจริง หลายคนไม่รู้ว่าแค่มี firewall ดีๆ ยังไม่พอครับ เพราะเหตุการณ์จริงไม่ได้ถามว่าคุณซื้อของแพงแค่ไหน มันถามว่าคุณตอบสนองเร็วแค่ไหน คุณรู้ตัวภายในกี่นาที คุณปิดวงจรการโจมตีได้ไหม คุณแยกเครือข่ายได้ทันหรือเปล่า คุณกู้ข้อมูลกลับมาได้จริง หรือเป็นแค่คำพูดในรายงาน เพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นคือการซ้อม แบบซ้อมจริงจังเหมือนซ้อมรบภาคสนาม ซ้อมจนคนทั้งระบบรู้หน้าที่ว่าเกิดเหตุแล้วใครทำอะไร ใครตัดสินใจ ใครสื่อสาร ใครกู้คืน ใครปิดความเสียหาย และใครรายงานต่อ ผู้บัญชาการ ประเทศไทยเองเคยมีการซ่อมไซเบอร์และเหตุข้อมูลรั่วไหลมาแล้วครับ นั่นควรเป็นสัญญาณว่า เรามีคนเก่ง แต่ยังขาดการจัดวางให้ถูกที่ถูกทาง ถ้าเราสร้างเส้นทางอาชีพให้คนเหล่านี้ ให้เกียรติให้ความภูมิใจ เปิดประตูให้เด็กเก่งจากมหาวิทยาลัย จากการแข่งขัน จากภาคเอกชน เข้ามารับใช้ชาติ เราจะได้กองทัพที่ต่อสู้บนหน้าจอได้จริง และวันนั้นศัตรูจะไม่เจอประเทศที่ตื่นช้าอีกต่อไป ถ้าคุณอยากป้องกันบ้านจากโจร วิธีที่ปลอดภัยที่สุดไม่ใช่ติดกลอนเพิ่มทุกบานแล้ว หวังว่าเขาจะไม่มา แต่มันคือการจัดบ้านใหม่ให้ต่อให้โจรเข้ามาได้ เขาก็ไปไม่ถึงห้องที่สำคัญที่สุดครับ ในโลกไซเบอร์ หลักคิดนี้คือการแยกส่วน แบ่งโซน และไม่ให้ทุกอย่างอยู่บนสายเส้นเดียวกัน แนวคิดแรกที่กองทัพต้องจริงจัง คือการทำให้ระบบสำคัญที่สุดแยกขาดจากอินเทอร์เน็ตในช่วงเวลาที่ควรแยก หรือที่เรียกว่า Air Gap ฟังดูเหมือนย้อนยุค แต่จริง ๆ มันคือกำแพงล่องหนที่ทำให้ศัตรูมองไม่เห็นประตู หากเขาเข้าถึงไม่ได้ เขาก็โจมตีไม่ได้ง่าย ๆ โดยเฉพาะระบบควบคุมอาวุธ ระบบสื่อสารลับ และข้อมูลที่ถ้าหลุดแล้วแก้ไม่ได้ แนวคิดต่อมาคือการตั้งสมมติฐานว่า ไม่มีใครปลอดภัยโดยธรรมชาติ นั่นคือ Zero Trust ไม่ใช่ใครอยู่ในเครือข่ายแล้วจะเชื่อได้หมด ต้องตรวจตัวตนทุกครั้ง จำกัดสิทธิ์เท่าที่จำเป็น และแบ่งสิทธิ์เป็นชั้นๆ เพื่อให้คนที่หลุดคนเดียว ไม่ลากทั้งระบบพังตามไป สุดท้ายคือเรื่องที่คนมองข้ามมากที่สุด การสำรองข้อมูลที่สะอาด และการซ้อมกู้คืนจริง ไม่ใช่สำรองไว้แล้วไม่เคยลอง เพราะวันเกิดเหตุ คุณจะรู้ทันทีว่า backup ใช้ได้ไหม กู้ได้กี่ชั่วโมง และใครเป็นคนตัดสินใจ ถ้าเราซ่อมเหมือนซ่อมรถภาคสนาม ความเสียหายจะไม่ลามจนคุมไม่ได้ สุดท้ายแล้ว สงครามเงียบไม่ได้มีแค่การเจาะระบบ หรือการปิดสวิตช์ไฟครับ มันมีอีกสนามรบที่อันตรายไม่แพ้กัน นั่นคือสงครามข้อมูลข่าวสาร วันที่คุณถ่ายหน้าจอแล้วเจอคลิปปลุกปั่น เจอข่าวลือ เจอข้อความที่ทำให้คนแตกแยก นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการโจมตีเหมือนกัน เพราะถ้าศัตรูทำให้เราทะเลาะกันเอง ทำให้เราไม่เชื่อใจกันเอง ต่อให้มีอาวุธทันสมัยแค่ไหน เราก็อ่อนแรงจากข้างในได้ง่ายที่สุด เพราะฉะนั้น ป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศ ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเซิร์ฟเวอร์ ไม่ได้อยู่แค่ในเรดาร์ หรือในคลังยุทโธปกรณ์ แต่มันอยู่ในวินัยของคน อยู่ในความรู้เท่าทัน อยู่ในความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราคลิก ต่อสิ่งที่เราแชร์ และต่อสิ่งที่เราพูดในที่สาธารณะ ถ้าทหารมีวินัยไซเบอร์ ประชาชนมีภูมิคุ้มกันทางความคิด องค์กรมีระบบตอบสนองที่ซ้อมมาจริง ประเทศจะยืนอยู่ได้แม้พายุใหญ่จะมา และนี่คือคำถามที่ผมอยากทิ้งไว้ให้คุณคิดจริง ๆ ครับ ถ้าวันนี้ประเทศไทยต้องเลือก ระหว่างการซื้ออาวุธที่ทันสมัยที่สุดจากต่างประเทศ กับการลงทุนสร้างเทคโนโลยีและคนของเราเอง คุณคิดว่าอะไรจะทำให้เรามั่นคงกว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้า และเพราะอะไร ก่อนจากกัน ผมอยากชวนคุณช่วยกันตอบคำถามนี้ในคอมเมนต์จริง ๆ ครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนตัดสินใจ คุณจะเลือกทุ่มงบไปซื้ออาวุธที่ทันสมัยที่สุด หรือเลือกลงทุนสร้างคน สร้างระบบ และสร้างเทคโนโลยีของเราเอง เพื่อให้เราไม่ต้องกลัวการถูกปิดสวิตช์จากใครสักคน คุณเลือกแบบไหน และเหตุผลของคุณคืออะไร ผมอยากอ่านมุมมองของคุณทุกคน เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของกองทัพอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของชีวิตประจำวันของเราทุกคน ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้ทำให้คุณมอง ความมั่นคง เปลี่ยนไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ และช่วยแชร์ให้คนใกล้ตัวได้ฟังด้วย ยิ่งมีคนรู้เท่าทันมากเท่าไหร่ สงครามเงียบก็ยิ่งทำอะไรเราได้ยากขึ้นเท่านั้น แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ